สวัสดีค่ะ วันนี้สคบขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่อง เรื่องของสินค้าเงินผ่อน ผู้บริโภคเคยสงสัยหรือไม่ว่า หากเรากำลังผ่อนสินค้าอยู่ แล้วจ่ายต่อไม่ไหว จะโดนยึดสินค้าหรือไม่ หรือหากนำสินค้าดังกล่าวไปขายแล้วไม่ได้ผ่อนต่อ เราต้องติดคุกหรือไม่ วันนี้สคบมีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนอื่น ผู้บริโภคต้องรู้จักกับสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อหมายถึง การที่เราไปเอาของเขามาใช้ ในลักษณะของการเช่าของ และสัญญาว่าจะจ่ายเงินค่าสินค้านั้นๆ โดยการผ่อนเป็นงวดงวดพร้อมดอกเบี้ย ตามข้อตกลง จนกว่าจะครบตามมูลค่าของสินค้านั้นๆ จึงจะสามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายสินค้าให้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เช่าซื้อได้ หากผู้เช่าผิดนัดชำระ เจ้าของสินค้าก็ต้องไปยึดเอาของคืนมา แต่ถ้าเจ้าของไปยึดสินค้า แต่กลับไม่มีสินค้าให้ยึด เนื่องจากลูกค้านำไปขาย จำนำ หรือยกให้ผู้อื่น เจ้าของสินค้าก็สามารถฟ้องลูกค้าผู้นั้นเป็นคดีอาญา ในข้อหายักยอกทรัพย์ของผู้อื่นได้ ดังนั้น การที่จะไปยึดของที่กำลังผ่อนอยู่นั้นได้หรือไม่ ต้องไปดูในตัวของสัญญาเป็นหลักว่าเป็นสัญญาเช่าซื้อหรือไม่ หากเป็นสัญญาเช่าซื้อจะต้องมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง สัญญาที่ทำเป็นสัญญาเช่าซื้อได้ จะต้องเป็นทรัพย์สินของผู้ขายสินค้ามาตั้งแต่เริ่มแรก สอง คำบนหัวกระดาษของหนังสือสัญญาจะต้องเขียนว่าเป็นสัญญาเช่าซื้อเท่านั้น สาม ในหนังสือสัญญาต้องมีรายละเอียดของสินค้าที่จะเช่าซื้อให้ชัดเจน สำหรับการนำบัตรเครดิตไปซื้อสินค้าต่างๆ ก็คือการยืมเงินจากทางเจ้าหนี้ให้สำรองจ่ายแทนเราไปก่อน สำหรับการซื้อสินค้านั้นๆ โดยการรูดบัตรเครดิต ส่วนเราจะนำไปซื้อสินค้าอะไรนั้นเป็นสิทธิ์ของเรา เจ้าหนี้จะมาทวงสินค้าที่เราซื้อไปไม่ได้ เพราะสินค้านั้นได้ตกมาเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้ว เพียงแต่เราต้องชดใช้หนี้ตามจำนวนเงินที่ไปยืมธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตมาเท่านั้นเอง หากผู้บริโภคมีปัญหา สามารถปรึกษาสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ